สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี กันธาตุดินนะคะ พรหมลิขิตจัดให้หรือว่าผีผลักนะคะ อุปมาอุปไมย นะเรื่องราวของงานเงินความรักนะคะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราศีกัน ธาตุดินค่ะ วางแผนงานเงินความรักกันค่ะ อ่า มีพลังค่ะ มีพลังความคิดค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ส่องจนตาเจ็บระวังระบบสายตานะ อันนี้ดวงของพ่อไม้แม่ไม้ขึ้นคานนะคะ คิดมากคิดเยอะ อดีตจบไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึงนะคะ คิดเรื่องอะไร เอ๊ะคิดเรื่องลาภผลค่ะ หาลาภผล จากการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงไหม ลาภผลนี่ก็ มาจากบุญบารมีเก่านะคะ ต้องหมั่นเพียรถือศีลภาวนาด้วยนะคะ อาจจะหาลาภผล ลาภะนะคะ ในรอบ สามสิบ ปีต่อมาค่ะ วนเวียนมานะ ลงทุนริเริ่มสร้างสรรค์นะ หาลาภผลเนี่ย เล็งไปที่ลาภนะ ต้องเข้มแข็ง นะ อย่าหวั่นไหวและไหวหวั่นนะคะ ในการหาลาภผล ในการหาลาภผลนะ จะได้ รับผู้เกื้อกูลอุปถัมภ์นะ งานแพทย์หมอพยาบาล งานยินดีบริการรับใช้ค่ะ งานสตรีนารีอุปถัมภ์ถูกโฉลกโชคเฉลานะคะ งานนี้มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้อีกฝ่ายหนึ่ง นะ เพราะว่า มีบุญเก่านะคะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้ การลงทุนนี้ จะเสี่ยงได้ก็ต้อง คิดฝันแล้วลงมือทำนะคะ ไม่มโนนะคะ ขยันหารักก็ได้ทำงานที่รักที่ใฝ่ฝันค่ะ ขยันค่ะ เป็นคนขยันนะคะ งานศิลปะนะ มีจินตนาการกว้างไกลค่ะ เปิดเผยค่ะ เออ move on ไปข้างหน้าค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนใจร้อนนะคะ ทะยานไปข้างหน้าค่ะ รีบเร่ง มุ่งพุ่งไปข้างหน้า กับสิ่งที่คิดฝันลงมือทำค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นผู้มีจินตนาการนะคะ กว้างไกลนะคะ ได้ทำงานศิลปะค่ะ เป็นศิลปินนะคะ มีหุ้นส่วนคู่ค้า ทางไกลนะคะ ติดต่อค้าขายร่วมการงานกันค่ะ ก็ผลตอบแทนการเงินดีมากเลยนะคะ การเงิน การเดินทาง การส่งข้อความข่าวสารถึงกันนะคะ งานทางไกลค่ะ งานอยู่เบื้องหลัง งานต่างถิ่นต่างแดนค่ะ งานนี้ แข่งที่ตนเองนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ อุปสรรคปัญหาก็จะผ่านพ้นไป การเปลี่ยนแปลง การติดต่อ การเดินทางนะคะ รุ่งเรือง ได้พบกับ ผู้อุปถัมภ์ การเงินดีมากค่ะ รุ่งเรือง เป้าหมายสำเร็จแล้ว โชคดีที่สุดนะคะ มีการเงิน จากการงานทางไกลค่ะ เงินเยอะเลยนะคะ เปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆนะคะ ถ่ายทอด ประสบการณ์วิชาความรู้นะคะ ลาภผลที่ได้มาการลงทุนนี้นะคะ ยินดีอุปถัมภ์นะคะ บริวารมาร่วมการงาน ได้เรียนรู้ศึกษา ต่อยอดงาน นี้ตนเองก็ใฝ่รู้เรียนรู้ไม่สิ้นสุดมีความรู้ติดตัวทั่วไป ก็แบ่งปันให้กับบริวารเพื่อได้ ศึกษาเรียนรู้ต่อยอดการงานการเงินการค้าค่ะ อันนี้สิ่งที่ใฝ่ฝันเอาไว้นะคะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ปุตตะนะคะ คนอ่อนวัยกว่านะ ลาภผล ไปเกื้อกูล ลงทุน กับบริวารเก่าๆที่คุ้นเคยนะคะ เครียดวิตกกังวล อันนี้หน้าตาเครียดขึ้นเยอะเลยนะคะ ควร ประทิน โฉมผิวนะ ผิวพรรณให้สวยหล่อด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพ กายด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพผิวพรรณ เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ แต่ก็ต้องดูแลนะคะ เพราะว่า พักผ่อนไม่เป็นเวลาค่ะ หน้าตาเครียดค่ะ ดูคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าลันลาค่ะ การผจญภัยชีวิต การเดินทางชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้นนะ อิสระค่ะ คนลันลานะคะ รื่นเริงสดใสค่ะ หาใครเลิศเลอ perfect ไม่มีค่ะ เตรียมพร้อมกับโอกาสนะคะ ไม่ได้แคร์ใครเลยนะคะเนี่ย ในแต่ละวันที่ผ่านไป ได้กินดื่มสังสรรค์ได้ท่องเที่ยวนะคะ คนชอบแต่งตัวค่ะ คนทันสมัยใหม่ค่ะ รักอิสระ ไม่ชอบผูกมัดนะคะ เป็นนักเดินทางท่องเที่ยวคนสวยคนหล่อนะคะ การงานอาชีพเนี่ยเขาก็ได้ เฮ้ เฮ้เคยร่วมการงาน กับชาวกันค่ะ อืม เป็นคนรักค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมาเล็งมาที่ชาวกันนะคะ เขาคนนี้ มีชีวิตที่สุขสบาย คนหล่อคนสวย มีความรักก็ไม่แห้งแล้ง อันนี้รักในงานศิลปะที่ทำนะคะ คนมีเสน่ห์นะคะ มีคนมารักมาชอบมากมาย ตนเองก็รักเพื่อเลือก เลือกแล้วก็ ยังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ ยังลันลาอิสระค่ะ คนโสดนะคะ อยู่ลำพังสันโดษ ไม่ตัดสินใจเลือกคู่ค่ะ มีมาให้เลือกเยอะเลยค่ะ อืม เป็นดาราศิลปินนะผู้โด่งดังนะในตำบลหนึ่งของเขานะคะ คนทางไกลค่ะ เดอะซัน เพื่อนเก่าค่ะ คนอ่อนวัยกว่า การสื่อสาร การเดินทางท่องเที่ยว คนรักเก่านะคะ ดาราศิลปินฉลองความสำเร็จกับสิ่งที่ทำ อันนี้ก็ พึ่งตนเองได้แล้วค่ะ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้แล้วค่ะ ระเริงนะคะ ชอบดูหนังฟังเพลงค่ะ เสียงเพลงดนตรีเริ่มบรรเลงค่ะ อาทิตย์สดใสเล็งไปที่ ชื่อเสียงเงินทอง นะคะ สิ่งที่เขาได้มาคนไกลนี้ประสบความสำเร็จได้ฉลอง ความสดใสเบิกบานในแต่ละวันที่ผ่านไปมีผู้อุปถัมภ์ค่ะ งานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดีย การงานอาชีพนี่ก็ สดใสนะคะ เป็นคนโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ นะนี่เกี่ยวข้องกับชาวกันนะคะ ผูกพันกัน เป็นหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองนำประสบการณ์คิดฝันแล้วลงมือทำสำเร็จค่ะ มีจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองนะคะ เอ๊เป็นคนเก่านะคะ เป็นคนในอดีตของชาวกันค่ะ นำประสบการณ์เก่าๆมาคิดบวก นะคะ ความท้าทายของคนไกลนะเพื่อนเก่าของชาวกันนะ ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกในทุกสถานการณ์นะ มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ สดใสค่ะ อ่ะอันนี้ก็ พรหมลิขิต หรือผีผลัก นะ เป็นเรื่องราวของ นะ รักไม่ใช่ดวงดาวที่พราวแสงนะคะ เป็นความรักที่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง นะเป็นความ อ่อนไหวและไหวหวั่นนะคะ กับลาภผล บุตรหลานบริวารนะคะความสุขสนานหรรษา การฉลองนะคะ กินดื่มเที่ยวค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับคนรักเก่า ที่เขา รักสนุกนะคะ พบแล้วก็ สดใสเบิกบานเห็นแล้วก็ยิ้มแฉ่งนะคะ ก็เขาใช้ชีวิตอย่าได้แคร์นะ ดูคนรัก ใหม่นะคะ คนรักใหม่นี่ก็การเงินมั่งคั่งมากค่ะมีพลังหาการเงินด้วยความรู้ความสามารถ เป็นเพื่อนที่แสนดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่สดใสค่ะฐานะการเงินดีค่ะ ไม่วุ่นไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะ ใครจะไปไหนเหยียบดาวก็ตามใจเขานี้ไม่ขัดแย้งกับ ผู้คนอื่นๆนะคะ เมื่อไม่ประมาท ก็บุกบันฝ่าฟันไปข้างหน้า ร่างกายบึกบึนแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะอังคารครูท่านทัก เพื่อน การเดินทางนักเดินทาง เป็นคน ที่อยู่ห่างไกลจากชาวกันนะคะ อยู่แห่งหนตำบลไกลนะคะประสบความสำเร็จ คนอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ เป็นนักต่อสู้ผู้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคนะคราวนี้ก็เล็งไปที่ความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า คำว่ายอมแพ้ไม่มีสำหรับอัศวินนักรบผู้กล้าหาญค่ะ อยู่ลำพังคนเดียวก็อยู่ได้เป็นมิตรกับคนทั่วไปคนไกลค่ะ บุกบันฝ่าฟัน move on ไปข้างหน้านะคะเป็นนักเดินทางด้วยรถ ราเครื่องบิน เอออันนี้เขาได้รถมานะคะเนี่ย เพื่อการเดินทางค่ะ เออเขาก็เป็นท่านพี่นะคะ เมื่อจอมราชันปรากฏเคียงข้างกับอัศวินนักรบนะคะ เออเพื่อนค่ะ นะ พี่น้องกันค่ะเนี่ย นะอังคารครูท่านทักคนไกลคนนี้เป็นนักต่อสู้นะคะ ความรุ่งเรืองเจริญ ก้าวหน้านะคนทางไกล เอ เป็นผู้นำท้องถิ่นไปแล้วค่ะ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักแสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตมั่นคงแล้วค่ะ อ่าก็มีปัญหากับ ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ที่ว่าตนเอง ใหญ่โตแน่จริงก็ยังมี ใครคนหนึ่งที่ใหญ่กว่านะคะ อังคารครูท่านทักอุปสรรคปัญหามีปัญหากับ คนไกลกับผู้นำท้องถิ่นนะเขาว่าเขาไกลแล้วมีปัญหากับคนไกลจากเขาไปอีกค่ะ คนรักใหม่ คนรักเก่า ใช่คนเดียวกันไหม อ่ะอันนี้ อ่าไม่ใช่ พรหมลิขิตแล้วก็ไม่ใช่ผีผลักนะคะเป็นเรื่องราวของ เพื่อนนะคะ พี่น้องมาเจอกันค่ะ มีปัญหากัน ก็หลงเหลือไว้ ด้วยความเป็นมิตรภาพที่สดใสนะคะ อินไซต์ค่ะดวงตา สดใส เหมือน ดวงจิต ทรงประกายสดใสนะคะ ยังรู้ ค้นพบด้วย แสงสว่างที่มีในตนนะคะ เหมือนคนรักเก่าค่ะ มีแสงในตัวค่ะ Discovery ค่ะนะออกนอกแผนที่ออกนอกกรอบด้วยนะคะเพื่อการเรียนรู้เรียนรู้ค้นพบเส้นทางสายใหม่ๆนะคะ Discovery ค้นพบ เส้นทางที่จะมุ่งพุ่งไปนะคะข้างหน้าค่ะ คนใหม่นี่ก็มุ่งพุ่งไปเพื่อไปสู่ ความมั่นคงปรากฏด้าน วัตถุข้าวของ รถราอาราม motivation วิสัยทัศน์นะคะ แม้ไม่ได้อยู่ท่ามกลางของดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะคะ วิสัยทัศน์ค่ะ Mission to the Moon ค่ะ มีเป้าหมายค่ะ เป็นเรื่องราวของ นะ ลาภผลการลงทุนค่ะ หรือความรู้ความสามารถ คนรักเก่า ไม่มีใครเพอร์เฟกต์หรอกนะก็ลันลานะคะอย่าได้แคร์ค่ะ แต่ละวันที่ผ่านไปตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานค่ะ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆคิด ฝันลงมือทำสำเร็จ คนรักใหม่ มิตรนะคะการไลยณมิตร สิ่งที่เขาได้มา รายได้ เออนะ คนไกลคนนี้นะคะ เออได้มาจาก เออ อังคารครูท่านทักนะได้มาจากการ แข่งขันนะคะ นะ แข่งขันก็จะได้มาเหน็ดหนักเหนื่อย เป็นเรื่องราวของ คู่คนไกลนะคะ สดใสเบิกบานเข้าไว้ค่ะมุ่งไปสู่เป้าหมายที่แตกต่างกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีค่ะ